กดถ่ายแล้ว
ไง
ก็ถ่าย
ไม่ถือเหรอ
แซงไปก่อนแล้ว ตูดแซงไปก่อนดิ ผมจะชอบให้ใครมากดแบบตูดผม ผมจะชมวิวอ้าวมีมาอีกคันหนึ่งอีก
ไงได้แล้วนะให้เขาไปก่อน
ผมไม่ชอบให้ชนกดดันตูดผม
รองเท้ายักษ์
ให้ถ่ายตลอดเลยเหรอกดหยุดยังไง
กดข้างบนก็อยู่ นี่ถ่ายตอนโค้งลง ไอวิวตรงนั้นสวยดีว่ะแต่เราอิ่มแล้ว ที่ว่าไปมีน้ำตกผาเนี่ย
อ้าวดับ
มันดับหน้าจอเฉยกดข้างบนที เต้น
โกโก้กล้วย เรื่องตูด ผมรักหมา แล้วก็กันตรงไหนเอาปากกามาด้วยเต็มนะทำไมมันใส่เยอะ
ร้องเพลงไง
แล้วก็กันตรงไหนเอาปากกามากี้
เออ
ก็จะไม่จะจบเลย
ชาไข่มุกอยู่ไหน ได้มุกรูปหมี
จากรูปกัน ไอ้แกรูปไก่ ไก่รูปไก่
ไข่มุกรูปหมีควาย
ไปหากันตรงไหนเอาปากกามากี้ ทำไมควายกี้ นี่มันแม่กี้
ได้ไหม เอาอัด ไปขึ้นไปวิ่งดิ อัดเดินขึ้นดอยสตรอเบอรี่ แม่ลืมเลยดีแล้วเมื่อกี้ ที่นู่นเห็นไหมเดี๋ยวให้ลงมาดู 1,800
มันมา
ฮะ เอฟเฟกมีรถเห็นไหม มีรถด้วย ฮะ รถ จะเห็นรถไหม เออ ทางรถลงมา
อะไรเลยเนาะ
โอ้ สุดยอดเลย เกือบจะวิ่งไปจับอยู่แล้วอ่ะ เก่งนี่ ดิฟขึ้นดิฟลง มิวสิค เขาดิฟอ่ะ
ใจหมดเลย
ฮะ
ตกใจหมดเลย
ลูกใจอะไร
ที่เขา
มูล่า เรียกรถฟอร์มูล่า
ฟังรู้ล่ะ
รถฟอร์มูล่า วันไปเอาอัดโดดขึ้นเลย เอาอัดเหนื่อยหรือยัง
ยังไม่เหลือเลย